ในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขันและความกดดัน พวกเราหลายคนต้องสวมหัวโขนในแต่ละวัน หัวโขนของพนักงานผู้ทุ่มเท หัวโขนของหัวหน้าที่เด็ดขาด หรือหัวโขนของนักสู้ ผู้ซึ่งต้องต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรคในสนามรบที่เรียกว่าที่ทำงาน เราสวมมันจนกระทั่งมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของใบหน้า เป็นส่วนหนึ่งของตัวตน แต่ปัญหาที่น่าเศร้าก็ได้เกิดขึ้น เมื่อเรากลับมาถึงบ้าน สถานที่ที่ควรจะเป็นแดนสวรรค์ เป็นที่พักพิงที่ปลอดภัย แต่เรากลับลืมที่จะถอดหัวโขนนั้นออก เราได้นำเอาบทบาท ความเครียด และความหงุดหงิดจากสนามรบ กลับมาสู่สมรภูมิแห่งใหม่ นั่นคือ ครอบครัว วันนี้เราจะร่วมเดินทางไปกับคุณชาติ ผู้จัดการที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แต่กลับล้มเหลวในการสร้างความสุขในบ้านของตัวเอง เพราะเขาไม่เคยเรียนรู้ที่จะถอดหัวโขนเมื่อก้าวข้ามธรณีประตู และการเดินทางของเขาในครั้งนี้ ภายใต้คำชี้แนะอันเรียบง่ายจากยามเฝ้าประตูคนหนึ่ง จะทำให้เราได้ค้นพบพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ที่จะช่วยให้เราสามารถสลัดอารมณ์ลบ ทิ้งบทบาทที่หนักอึ้งไว้ข้างนอก และกลับเข้ามาในบ้านด้วยหัวใจที่พร้อมจะเป็นพ่อ แม่ สามี ภรรยา และลูกอย่างแท้จริง เสียงแจ้งเตือนจากแอปพลิเคชันแชทในคอมพิวเตอร์ของคุณชาติ ดังขึ้นแทบจะทุกๆ 30 วินาที หน้าจอของเขาเต็มไปด้วยตารางงาน อีเมลที่ยังไม่ได้เปิดอ่าน และ deadline ของโปรเจกต์ที่กำลังจะมาถึง คุณชาติในวัย 45 ปี คือผู้จัดการฝ่ายปฏิบัติการของบริษัทโลจิสติกส์ขนาดใหญ่ ตำแหน่งของเขาคือศูนย์กลางของพายุ เขาต้องประสานงานกับทุกฝ่าย แก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่เกิดขึ้นรายวัน และแบกรับความกดดันจากเป้าหมายที่สูงลิ่วของผู้บริหาร ในสนามรบแห่งนี้ คุณชาติคือ แม่ทัพที่เก่งกาจ เขาเด็ดขาด มีประสิทธิภาพ และสามารถแก้ปัญหาที่ยากที่สุดได้เสมอ เขาคือความหวังของทีม และเป็นที่ยำเกรงของลูกน้อง เขาได้สวมหัวโขนของผู้นำที่เข้มแข็ง จนมันหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับใบหน้าของเขา เวลา6:30คือเวลาเลิกงานตามปกติ แต่สำหรับคุณชาติมันเพียงการย้ายสมรภูมิเท่านั้น สงครามระลอกแรกคือการฝ่าฟันการจราจรที่ติดขัดอย่างสิ้นหวังของกรุงเทพมหานคร เสียงบีบแตร การปาดหน้า และการขับขี่ที่เห็นแก่ตัวของผู้คน ได้เติมเชื้อไฟแห่งความหงุดหงิดในใจของเขาให้ลุกโชนขึ้น